โอเค ครับผมครับแล้วครับ สาธุสาธุ
ช่วยงานศพ10,000 บาทนะครับ เห็นไหม อ่ะมีส่งถ่ายทาง ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผมได้ยินไหมครับผม
ผมโทรจากพี่ดุ๊กสยามบุรีรัมย์นะครับ
ครับผมครับผม
ผมกำลังจะเอาโลงศพไปมอบให้ครับ
โอเคครับผมครับรอ
บ้านอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเข้ามาบ้านหน้าใหม่ก็เห็นไฟอยู่ครับผมเดินซอยกลางเข้ามาเลยครับผม
อ๋อ
วิ่งเข้ามาเห็นไฟอยู่ครับผม
เลี้ยวเข้าไปจะเจอไฟเลยเนาะ
ครับผมครับ
สาผมถึงแยกหมอถนนแล้วนะสักครู่เดี๋ยวถึงนะครับ
โอเคครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหน นี่แหละไฟเข้าแล้ว
ผมเอาโลงมามอบให้
ครับนี่ลูกไอ้ ผู้เสียชีวิตครับ
ครับ ผมแกเป็นอะไรเสีย
ลูกชราครับ
อ๋อลูกชราเนาะ
ผมลูกชรา
เอาลงเลยเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผม
เอาเข้าไปดูข้างในได้ไหมครับลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกเอา มีใครยกช่วยสักคนไหม
มีครับมา
ขึ้นไปยกเลยครับ
เก่งไหม
ครับเด่นครับ
โอเคครับผม ก็เดินข้างหลัง
โอ้น่ามาคนเดียว
เออนี่ไป
สวัสดีครับ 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 แกอยู่กับใครเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ แกอยู่กับใคร คนไหนลูกสาว
วางว่าวางกันไปแจ้ง
ครับนี่แหละ อ้าวญาติ ใครถ่ายรูปแล้วมอบหน่อย แกอยู่กับใครอยู่กับ
นี่อยู่
อันนี้เป็นลูกสาวบ่
ลูกสาว
อยู่กี่คน
ก็อยู่ก็ลูกเคยหลาน
อยู่กับหลาน
หลานก็สอง
คนนี้เป็นแม่หรือเป็นพ่อ
เป็นแม่
เป็นแม่เนาะ อยู่
ความจำเสื่อม ไม่รู้แบบเดินก็ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ครับแต่เขาก็มีแบบพิการอะไรกันอย่างตอนนี้
แตน มานี่ลูก
คนนี้เป็นคนจัดงานบ่
ได้ครับ
ครับ
คนนี้คนลุย
เขาเรียกสมาธิ
เออ
นี่
แตน
สมาธิ แล้วไอ้ไหนแม่มัน
คนนั้น
แม่มันก็คือกัน แม่มันนั่นเขาก็ได้
อันนี้น้องคนน้อยหลานคนน้อย
เบี้ยอะไรคือกัน
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็คนสิทธิเวช
ลูกสาวคนใหญ่
อันนี้เพื่อนบ้านหมดเลยบ่
ครับนี่เพื่อนบ้านอยู่ด้วยกันร่วมกันอย่างเงี้ยครับช่วยกันอย่างเงี้ยครับ
จ้ะนี่ก็เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านกันช่วยกัน ยาก
อยู่ตรงนี้กันหมดเลย
ก็เนี่ยนี่อยู่ก็ต่ำเลยให้นอนพวกกันอยู่แล้วกัน
ครับอยู่นี่หมดเลยครับ 3-4ชีวิตนอนอยู่ตรงนี้
ผมขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับผม
แล้วตลาดของกลาง
อย่าข้างเราเรือประตูไป
เปิดประตูไว้กันดู
นั่งเราคอยดิตรงนี้
เปิดเอาให้แป๊บนึงเปิดประตูไว้กัน
อันนี้ที่นอนของใคร
เนี่ยที่นอนของลูกเขาเนี่ยแหละครับเนี่ย
เพราะว่าเขานอนด้วยกันนั่นแหละ
นอนตรงเนี้ย
กำลังเคลียร์กำลังเคลียร์
คืออยู่ตรงนี้กันหมดเลยเหรอ
ครับผม นอนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดกินได้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย
แล้วแกเอาเงินไหนกิน
หุงข้าวอยู่นี่ฮะ
เอาเงินไหนกิน
เบี้ยยังชีพแก
ก็กินกระเบี้ยงชีพของคนแก่ครับ ได้คนพิการกับไอ้เบี้ยงชีพ
อ๋อ
ก็สองสามคนมาบวกกันอะไร
แล้วมีใครทำงานทำอะไรเลี้ยงลูกเต้ามีไหม
มี
ก็มีลูกเขยอยู่คนนึงก็ขับรถน่ะลูกเขยเลยนะขับรถคนเดียว
แฟน มีแฟนฉันทำงาน
อืม
มันทำงานคนเดียวแต่ว่ากินหมดกันกินหลายคน
ครับ
แล้วอยู่ตรงนี้กี่คน
อยู่วันนี้ก็ สี่ห้าคนหลานคนที่ได้รับ เบี้ยนั่นนอนบนบ้านคนเดียว นี่ก็ลูกสาวที่อยู่หลัง
แล้วทำไมถึงไม่ไปนอนบนบ้านล่ะครับ
ก็ฉันตรวจนะมันเป็นบันไดก็ตรวจต้องขึ้นต้องลงทุกวันก็
ต้องขึ้นต้องลงลงไม่ไหวแล้ว
ฉันไม่ไหว
ข้างบนทำไมนอนไม่ได้นะมันรั่วเหรอ
มันรั่วแล้วมันจะเป็นสุดแล้วครับมันสุดกลาง
มันซุดมันนอนไม่ได้
เสาสามหัก
มีตังค์อยู่เท่าไหร่ขอดูหน่อย
ไม่มี
เนี่ยยังไม่มี
ขอดูหน่อย
ไม่มีสักบาท
มีแต่ที่แต่น้อง
ขอดูหน่อย
เพราะว่าปรึกษากัน
ขอดูหน่อยมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ขอดู
ฮะ ไม่มี
กระเป๋ามาดูเลยกระเป๋ามาดูดิ
นายดูกระเป๋า
ขอดูหน่อย
ไหนกระเป๋าแม่มึง
แต่รถทัวร์ไปทำงาน
มันไม่เป็นไรหรอกใครจะดูใครจะดู
ไหนควักให้ผมดูเลย
ดูว่า
อันนี้เงินคุณยายเหรอ
คุณ เงินทางนี้
เงินคุณยายเนี่ย
จ้ะ
เราจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย
ก็
เขาจะไว้ค่ารถไปทำงานวันพรุ่งนี้
แฟนว่าจะไปทำงาน
อ๋อแล้วเอาเงินไหนจ่ายงานศพ
เบี้ยเสีย
ก็
แต่ยังไม่มีก็อาศัยยืมพี่ยืมน้องเอายัง
ว่าจะขอ ยืมพี่ยืมน้องนี่เองเขามาช่วยกันอย่างนี้
มีเลขบัญชีไหมเดี๋ยวผมช่วย10,000
จ้ะ
เดี๋ยวคิดลูกหลานก็ได้
มีเลขบัญชีเอาของลูกสาวได้ไหมจ๊ะ
นี่ก็ได้ก็
ฉันก็ไม่รู้โคด
ขอหน่อย
มีไหมนางมีไหม
อีก
เออดูเลยนะดู โต๊ะเรามี
ของผู้ใหญ่ของใครก็ได้ของผู้ใหญ่ก็ได้ของผู้ใหญ่ของนี่ใคร
ของอบตก็ได้
ของอบตก็ได้
จำบัญชีไม่ได้ของพี่ได้ไหมล่ะครับ
ได้
พี่
ครับ ธงชัยโพทักษ์
ครับผม
ผมช่วยงาน10,000
โอเค ครับผมครับ สาธุสาธุ
ช่วยงานศพ10,000 บาทนะครับ เห็นไหม อ่ะมีส่งถ่ายทาง เสียใจนะครับคุณยายผมกลับก่อนนะ
ครับผม
ครับครับผมครับผม ครับ ครับ
ใช่